มาแล้วมิสเตอร์อัครเดช สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผมเอง ดีไซเนอร์เสียงเพลีย มิสเตอร์อัครเดชนะครับผม คือมันเป็นอย่างนี้ครับ คือตอนเนี้ยผมอะอยากจะหารายได้เพิ่ม แต่ผมก็ยังนึกไม่ออกนะฮะว่าเราจะไปทำอะไรดีนะเพื่อที่จะหารายได้เพิ่มเนี่ย ผมก็ลองนึกดูนะครับว่าพ่อกับแม่เราเนี่ยก็อยู่ในวงการเสื้อผ้านี่นะพ่อเป็นคนออกแบบ pattern นะฮะ ส่วนแม่ก็มีความสามารถด้านการตัดเย็บ <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้ขี้โม้ผมก็ดันมีความรู้พื้นฐานด้านการออกแบบ แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์หน่อยๆนั่นแหละครับมันเลยจุดประกายให้ผมอยากจะเป็นดีไซเนอร์เว้ย มันเลยทำให้ผมมาอยู่ณที่แห่งนี้ครับผม Roblox Fashion Show ใช่แล้วฮะณที่แห่งนี้นั้นเขาเปิดรับดีไซเนอร์หน้าใหม่เว้ย แต่อะไรรู้ไหมสำหรับดีไซเนอร์หน้าใหม่ แน่นอนเขาไม่มีนางแบบให้เราออกแบบเสื้อผ้าให้เขาใส่นะฮะ เราต้องมาเดินแบบเองครับทุกคน <laughs> ใช่แล้ว เราต้องมาเดินแบบเอง โอเคฮะสำหรับเกมนี้นะครับ วิธีการเล่นง่าย ๆ เลย คือเขาจะมีโจทย์มาให้เราอย่างโจทย์นี้นะฮะฤดูใบไม้ผลิแน่นอนฮะเราก็ต้องเดินหาเสื้อผ้าที่มันเกี่ยวกับโจทย์ฤดูใบไม้ผลิแต่ยังไงก็ได้ให้มันตรงโจทย์นะฮะโดยการแต่งตัวของเราเนี่ยเราสามารถใส่ได้แค่ 6 ชิ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะใช่แล้วสำหรับดีไซเนอร์เราก็ต้องเลือกสร้างสรรค์ผลงานที่ดีที่สุดออกมานะครับผมเพื่อที่จะไปเดิน fashion show เพิ่มชื่อเสียงให้ตัวเองชื่อเสียงให้ตัวเองโอเคครับผมเมื่อรู้วิธีการเล่นคร่าวๆแล้ว เราไปลองลงสนามจริงกันเลยดีกว่าดีไซเนอร์หน้าใหม่มิสเตอร์อัครเดชพร้อมลงสนามครับผม โอเค โจทย์แรกของเราก็คือ
Worker.
โจทย์คนงานแน่นอนแค่นี้จิบๆครับทุกคนไปลุยกันเลยดีกว่า ไหนดูซิมีอะไรบ้าง โอ้คนงานนี่เลยครับ เป็นคนหาเช้ากินค่ำคนงานทำมาหากินคาบขนมปังตลอดเวลาจัดไป นี่นะฮะผมก็ได้เจอ item ที่แบบน่าสนใจขึ้นมานะครับสำหรับคนงาน นี่เลย นี่ผมจะบอกก่อนเลยว่า โจรก็เป็นคนงานนะครับเขาก็ทำมาหากินหาเช้ากินค่ำเหมือนกัน โจรก็มีความขยันในแบบของโจรนะฮะฉันเป็นโจรทำมาหากิน ฉันควรจะใส่อะไรดี คนงาน มันถอดยังไงเนี่ย มันถอดไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวชิบหายแล้วถอดไม่ได้ ไม่ได้แล้ว เราต้องแก้สถานการณ์นะฮะ โอ้โห ความฝันดีไซเนอร์ เดี๋ยวต้องหาเสื้อที่มันเกี่ยวกับคนงานก่อนนะฮะ ไม่ได้แล้ว มันไม่มีอะไรเกี่ยวกับคนงานเลยในตอนนี้ เสื้อผ้าคนงาน นี่ เริ่มเหมือนคนงานขึ้นมาหน่อยแล้ว <laughs> และนี่ก็เป็นการดีไซเนอร์ของมิสเตอร์อัครเดชนะฮะ เป็นไงทุกคน คนงาน เฮ้ยทำไมยิ่งพูดยิ่งอนาถตัวเองวะเนี่ยโอเคได้เวลาเดินรันเวย์กันแล้วนะฮะคนแรก อันนี้ดูเป็นคนงานอยู่นะฮะโอเคเราให้เขา4 ดาวจัดไป อันนี้เป็นธีมรปภ.ป่ะเนี่ยมีใส่อะไรทั้งไม่ใช่ไม่ใช่นี่เป็นธีมพนักงานบริษัทฮะอันนี้คนงานจริงเอาไปเลย4 ดาว นี่แหละ <laughs> กัปตันเรือ จัดไปเลยครับ5 ดาวสุดยอดมากขี่เรือมาเลยนี่ <laughs> เดี๋ยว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  ไม่ต่างอะไรกับผมเลยคนนี้ <laughs> เอาไป3
Hello.
ดาวนะฮะเราต้องให้ความแบบยุติธรรม นี่มาแล้วมิสเตอร์อัครเดช นี่เป็นไงทุกคนจอมโจรคนงาน เป็นไง <laughs> นี่อะไรเนี่ยหลายๆคนก็มีความคิดสร้างสรรค์นะฮะคนนี้ดูเป็นคนงานอยู่นะไป4 ดาวนี่ผมให้4 ดาวทุกคนเลยปะเนี่ยอันนี้คนงานยังไงวะ <laughs> แต่ปาดตาซะแบบเหมือนโดนต่อยมาเลยนะแล้วคนที่ชนะนั่นก็คือ มิสเตอร์อัคระไม่มีเลย เฮ้ยได้ไงเนี่ย โอ้โหความคิดผมเอาจะสร้างสรรค์ ไม่ได้เลยฮะแบบนี้ชื่อเสียงของเราจะไม่โด่งดังนะฮะไม่ได้ไม่ได้เราต้องเอาใหม่ มาเลยมาเลยโจทย์ต่อไปอะไรวะ อะไรเนี่ย
Mr. or Mrs. Pig.
แต่งเป็นหมูผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้เหรอ What the heck นี่เลยเดินมาเจอพอดีหมู
Pig.
หมู
Yes, pig.
โจทย์ครั้งนี้คือการแต่งตัวเป็นหมูนะฮะถ้าตีความไม่ผิดอันนี้เราจะแบบแต่งแบบให้ตรงโจทย์สุดๆเลยนะเราจะไม่พลาดแล้วเมื่อกี้ใส่ไปแล้วถอดไม่ได้มาเลยธีมของเรานะฮะจะเป็นหมูที่แบบดูสง่านะฮะนี่เลย สง่าสุดๆอันนี้เราผมจะแต่งแบบดีๆเลยนะเราจะไม่ หมูใช่ไหม หมูนะ ไม่ไอ้นี่ไม่ใช่หมูนี่มันไก่ต้มชิบหายแล้วชิบหายแล้วแต่มันก็ดูเป็นหมูอยู่ <laughs> จะเป็นไก่อบจะเป็นนกยุงจะเป็นหมูจะเป็นอะไรสักอย่างได้ไหมเนี่ยเรามาดูที่หน้าตานะฮะเราน่าจะต้องเป็นแบบ สง่าสง่าหน่อยจัดไป สง่าไหมล่ะได้อยู่ทุกคนทำเล่นไปทำเล่นไปทำเล่นไปเราได้อยู่นะเนี่ยชิวๆนะเกมนี้เขาให้เวลาเราแต่งตัวเยอะมากนี่โซน VIP ไว้ก่อนไว้ก่อนว้าวนี่อะไรเนี่ยอยากได้อยากได้ โอ้โห จัดเลยฮะ จัดเลยฮะเพิ่มความมีสง่าของเรานี่เป็นไงเอฟเฟกต์หัวใจ ว้าว หมูหัวใจ ประมาณนี้นะฮะหมูเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมใส่วิกลืมใส่ผมไหนดูซิมีทรงผมอะไรมั่ง25 วิที่เหลือ ใส่ อันนี้มันจะเป็นยัง <laughs> เดี๋ยวผมมันลามไปหน้าหมูแล้วเนี่ยสวยแล้วนะ ถือว่าผมพอใจแล้วนะ แค่นี้ผมก็พอใจแล้วนะ เรามาดูกันเลยดีกว่า มาเลยรันเวย์อีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันหมูยังไงวะเนี่ย เอาไป3ดาวครับผม เฮ้ย อันนี้ ได้อยู่นะ4ดาว มาแล้วมิสเตอร์อัครเดช เป็นไง <laughs> เป็นไง โอ้โห สวยงาม ใช่เลยมีหัวใจด้วย ว้าว เนี่ยผมยืนหนึ่งแน่นอน <laughs> ไม่มีคนแต่งตัวเหมือนเราด้วยนะฮะ นี่นั่งได้ด้วยเหรอเฮ้ยสามารถโพสท่าได้ด้วยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันใส่ชุดเดียวกันหมดเลยเนี่ย โอ้โห ผมจบแล้ว แบบนี้ซ้ำกับคนอื่นนะฮะ โอ้โห เซ็งเลย เดี๋ยวเมื่อกี้ผมมัวแต่พูดผมลืมโหวตขอโทษขอโทษ เอาไป4ดาวคนนี้ มาแล้วไอ้มิสเตอร์อัครเดช มิสเตอร์อัคร โอ้ยอย่างน้อยเราก็ได้ที่2นะฮะ ยังสวย ชื่อเสียงของผม เริ่มดูดีขึ้นมาแล้วนะฮะ ดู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 นู่นดูนู่นดูนู่น นี่ติดแท่นมีเอฟเฟกต์สวยงาม ดีไซเนอร์หน้าใหม่ มิสเตอร์อัครเดช เฮ้ย ผมว่าผมนั้นก็ไม่เหมาะกับการเป็นดีไซเนอร์นั่นแหละ โอเคครับสำหรับใครที่อยากจะมาเดินแบบแล้วอยากเป็นดีไซเนอร์แบบผม ผมก็จะทิ้งลิงก์เกมไว้ใต้คลิปให้นะฮะ สามารถไปเล่นกันได้เลยนะฮะ เกมนี้เล่นง่ายไม่ยากไม่ยาก เอาล่ะสำหรับการเป็นดีไซเนอร์สำหรับผม ผมว่าผมพอแค่นี้ก่อนดีกว่า ไว้ครั้งหน้าผมจะไปทำอาชีพอะไรนั้น เรามารอรับชมกันนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ